คินพรทวีนะครับสับเปลี่ยนกับน้องฟิล์มเดือนเด่นราพร เป็นองค์กษัตริย์บาสลอง ผู้ที่เก็บความแค้นมาตลอด บทบาทการแสดง จากพระเอกท็อป ภาคิน พรทวี ยุพราชบาสลอง ลบรอยแค้นทีมงานการแสดงพรพรรณ พรทวีพระเอกนฤพล พรทวีภูมิใจเสนอครับชมให้จบประบูรณ์ กราบขอบคุณคณะภาพอย่างสูงที่ไว้วางใจทีมงานการแสดงครับ ยุพราชบาสลอง
เช็ค พระผู้ ยิ่งใหญ่ ที่ใครต่างยกย่อง กษัตริย์บา สลอง คือเรา นั่งคิดหวนย้อน ณตอนยังเยาว์ อดีตอับเฉา เล่าชา เหตุการณ์เงียบกริบ นี่10 ปีกว่า อยากหมุนเข็มนาฬิกาย้อนกลับ รักยังไม่ มาลายหายลับ นี่มาแค้นยังครับ เอ่ยขาน มันฝากแผ่นดินแผลเป็นบนหน้า บิดา มารดา มาดับ สืบสีกันพ่อ พดหมดสภาพรอวันเคลื่อนทัพ สถาน พระจำมั่นแน่น แค่ที่กูมีไอ้พยุ ขยี้ ใจบาง
ความแค้น จังจดจำฝังใจ ที่พายุขยีฝากบาดแผลไว้บนรอยหน้า
เหตุการณ์ครั้งนั้นข้ายังจำได้ดี ไอ้พยุคยีก่อนที่มันจะย้อนรอยถอยหลังมันว่อนลั่นวาจาเอาไว้ ว่าวันใดที่ข้าโต รอการแก้แค้นได้เสมอ วันนี้ ข้าชนะสา20 กว่าพระชนะสาแล้วจึงสั่งให้มินทาทหารผู้จงรักภักดี ออกไปรับสมัครทหารให้เป็นจำนวนมากที่สุด ซึ่งที่ข้าจะรอรวบรวมกองทัพ ไปแก้แค้นบทขยี้
และเป็นเวลาเดียวที่ขุนพลมินทา
ไอ้พยุขยีล่าเป็นหน้ากอง
เดินทางเข้าเฝ้าองค์บาสรอง
มาแล้วหรือมินทา
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านบาสลองเกล้ากระหม่อมมินทราขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ
เจอ เป็นเช่นไรบ้างงานที่ข้าให้เจ้าไปทำ
ขอเดชะพระผู้ยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดิน
เดี๋ยว เป็นไรอ่ะ
หมอบคาน
โอ้โห
มึงไม่ต้องทำขนาดนั้น
หมอบเกินไป
ขอเดชะ เรื่องที่พระองค์ท่านให้เกล้ากระหม่อมออกติดตามหาคนดีมีฝีมือเพื่อมารับใช้พระองค์บัดนี้เกล้ากระหม่อมมินทราได้นำมาขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ
มากันกี่คนเดียว
สามคนพระเจ้าค่ะไม่ใช่คนอื่นไกลเป็นน้องร่วมคำสาบานของเกล้ากระหม่อมมินทราเองพระเจ้าค่ะ
ฝีไม้ลายมือก็คงจะดีไม่ผิดแตกต่างไปกับเจ้าใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
ที่สำคัญกฎกติกาด้วยกันทั้ง3ข้อเจ้าบอกและท่องจำให้ขึ้นใจหรือเปล่า
บอกแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านวางพระทัยเถิดพระเจ้าค่ะ
ดีมาก บุคคลเหล่านี้หรือว่าทหารใหม่ที่จะนำมาขึ้นเฝ้าโดยข้าบาสลอง
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วแล้วก็ ให้ทหารใหม่ทุกๆคน
พระเจ้าค่ะ
โดยคำสั่งข้าเงยหน้าขึ้นได้
ข้าของฉันถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจ้าหน้าแหก
เฮ้ย
เจ้าหน้าแตก
เฮ้ย
ฉีก
เฮ้ย
โบว่า
เฮ้ย
เฮ้ยสัตว์หน้าสวย สวยแน่สัตว์ กูชมสวยตั้งนานแล้ว
เขาบอกว่าห้ามพูดจริงแหกแต่ว่าเดี๋ยวก็ถูกประหารชีวิตหรอก
พ่อรับจ้างทุกหัว
ไอ้มินท่า
ขอเดชะฝ่าบาท
บอกแล้วไง ว่าบอกกฎกติกาทั้งหมดให้ทหารใหม่ฟัง
เกล้ากระหม่อมบอกแล้วพระเจ้าค่ะแต่น้องของเกล้ากระหม่อมคงจะตื่นเต้นอย่าถือโทษโกรธเคืองเลยนะพระเจ้าค่ะ
ลืม
มึงไม่มีสิทธิ์ลืมอีก ครั้งนี้ขอมาเป็นครั้งสุดท้ายจงจำใส่กะลาหัวเอาไว้ด้วยเถอะว่า
ครับผม
เอาราทหารใหม่ เงยหน้าได้
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ยังเหรอ
ยัง
เจ้ามีชื่อว่าอะไรกันวะ
ก็ผมฉันมีนามว่าอังสุมาพระเจ้าค่ะ
แล้วเจ้าล่ะ
อังสุวรรณพระเจ้าค่ะ
อังสุวรอังสุมาอังสุวรแล้วพร้อมด้วยเจ้าล่ะไอ้เมิร์ฟมึงชื่ออะไร
และเจ้าก็ถามไม่ตอบเจ้าไปแล้ว ตอบเขาไม่ได้แอคอีกยิงอีกตอบสิ
นี่มึงได้ยินที่กูพูดไหมเนี่ยมึงได้ยินไหม
เต็มสองหู
เต็มสองหูนั่นก็ตอบมาสิ
กำลังจะตอบ
ไอ้เมิร์ฟมึงชื่ออะไร
แล้วไม่ตอบแอคอีกแล้วแอคอีกแล้วเขาถามไม่ตอบนี่กูตบคว่ำเลย
เจ้าเก็บบัตรประชาชนกูได้หรือเปล่า
นี่มึงยิงเหรอ
เปล่า
ไม่ยิงก็ตอบมาสิ ไอ้เมามึงชื่ออะไร
ชื่ออะไรเมิร์ฟลองถ่ายสิถูกต้อง นี่ให้จบไปซะ
การที่จะมาเป็นทหารใหม่ ข้าต้องทดสอบฝีไม้ลายมือพวกเจ้าซะก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้ ข้าจะจัดสถานที่ตรงนี้เป็นลานประลอง ข้าจะประลองฝีมือพร้อมด้วยทหารเก่าแล้วก็ทหารใหม่ แต่มีข้อแม้อยู่ว่า ไอ้อีผู้ใดแพ้มันผู้นั้นจะต้องถูกตบหน้า ไม่มีข้อยกเว้น
พระเจ้าค่ะ
ใช่จำไว้ ไอ้มินทา
พระเจ้าค่ะ
เจ้าเป็นทหารเก่าประลองกับข้าก่อน
การประลองฝีมือครั้งนี้โดยองค์บาสลองนั่นเป็นตัวยืน
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ทดสอบฝีไม้ในมือทั้งทหารใหม่และทหารเก่า
จำไว้เถอะว่าทหารเก่าเช่นเจ้าข้าก็จะไม่ปราณี
แพ้โดนตบนะเฮ้ยแพ้โดนตบนะเฮ้ย
ไอ้บัดซบไอ้ เฮ้ย
ตกบริเวณหน้า วินทรา
พี่มินทายังแพ้เลยเหรอ
ไรน้ำยาสิ่งดี
มึงดูกู แพ้ถูกตบหน้านะพงษ์
ใช่
ไอ้บอลไว้ใจได้
มา ทำไม มาสิวะ จะแน่
เอ๊
ฉันเชิงไม่เบา
ลีลา
ฉันเชิงไม่เบา เฮ้ย
เอ๊
ฉันเชิงไม่เบาเลยดีกว่าข้าชอบจริงนะ โอ๊ยเฮ้ย
มึงโยนทำไมเนี่ย
แล้วมึงโยนทำไมอ่ะ
มันสูงจัดกลัว
ไอ้ห่าโยนเองแล้วก็ไม่รับ
ขอโทษที
ไอ้วอร์ประลองคนที่สองครับกับองค์บาสลอง
เฮ้ยไอ้บาซบ
ไอ้วอร์แพ้ถูกตบ
ไอ้เบิร์ดเจ้าเก่งก็ด่าไป
ไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
ไม่มึงเจอนี่
นี่ครับ
ไม่ได้
มีอาวุธส่วนตัวมา
อย่าหาผมฉันรังแกไม่ได้นะ
ให้เต็มที่เถอะนะ
ลีลามาแล้วก็เอ๊ะทำไมไม่ขนาด
เอา
ไม่ถนัด
แลกกันแลกกัน
ข้าก็ได้ทุกอย่างแล้วมาเล่มนี้ก็ได้มา
ของเนื้อดาบพระเอ๊ะ
เฮ้ยปุ๊บอ้าว
เกิดอะไรขึ้นกัน
เอาเก่าดีกว่า
มา
ของเนื้อดาบพระเอ๊ะ ลองดูสองอันสิได้โอกาสครับ
หยอกหยอกหยอก
แบ่งคนละเล่มสิ
หยอกหยอกมา
มา ไอ้ซบ
โดนตบ
เฮ้ย
คนสุดท้ายครับอังสุมา
โถ่เอ้ย
ทำไมกูแพ้ไวจังวะ
จะไปรู้แกเหรอ
มึงฟันบ้านเลย
มึงตวัดดาบหรือโบกให้กูเนี่ย
ขอไปที่ล่วงเกินพระเจ้าค่ะ
สู้เต็มที่อังสุมา
ทำไมเราสู้เจ้าไม่ได้
ทดสอบฝีไม้ในมืออังสุมาครับ องค์บาสลอง
เฮ้ยสู้เต็มที่แพ้ถูกตบหน้านะเพื่อน
แต่องค์บาสลองกลับแพ้ต่ออังสุมาครับ
โอ้ยโอ้โหโอ้โห แพ้ลง
ไอ้นะ
โดน
โอ้โห
เฮ้ยโอ้ มึงทำอะไรกันเนี่ย
ไปไหนดี
ไอ้ มึงทำอะไรเนี่ย
ใครวะ
แพ้ไงแพ้
ใครวะใครวะ แหมมุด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 โอ้โหมุด ไอ้มัด มานี่สิเมื่อกี้มึงทำอะไร
ตบพระเจ้าค่ะ
อ่ะตบไม่เป็นไรถูกต้องตามกฎกติกาแต่มึงอ่ะ มึงทำอะไรมานี่มานี่มานี่ ทำอะไรมานี่ เมื่อกี้มึงทำอะไร
อ้าวพระองค์สัญญาเองอะ
ใครแพ้เราตบหน้า
ครับ
แล้วเมื่อกี้มึงทำอะไร
เตะ
พอไม่ได้ตบมึงเตะกูทำไม
มือไม่ว่างมือถือใหม่
ไอ้ข้างหนึ่งทำอะไร
กูล้วงกระเป๋า
เกงมีกระเป๋าเหรอ
มีครับ
ไหนอะ
กระเป๋ากางเกงในครับ
เอาออกมาให้กูดูสิ
อยากดูเอาดูเอา กูใจถึงด้วย ก็พระองค์สัญญาพระองค์แพ้
มานี่ เออนะไม่โกรธมึงแล้วแต่มานี่ มึงรู้หรือเปล่า
รู้ว่า
กษัตริย์บาสลองเนี่ยแพ้ใครไม่ได้
แล้วไงอ่ะ
มันอับอายขายขี้หน้าเขา
อายเขา
ไอ้อังสุมาต้องแพ้กูเพราะฉะนั้นเราก็
โอเคเอาไง
จะจ้าง ล้มมวย
ลงมวยเหรอ
เฮ้ยพูด เบาๆสิ
โอเค
พูดเบาๆล้มมวยล้มมวย
แล้วก็บอก จ้างเท่าไหร่
300
300ยังไม่พอเที่ยวเกาหลีสิงห์บุรีเลย จ้างให้มันโหดๆหน่อย
เท่าไหร่ว่ามาเลย
10,000
เฮ้ย10,000เลยเหรอ
เอาไหม
ฮะ
เสียหน้ากับเสียตังค์เอาไหน
ได้
โอเค
10,000
10,000
เฮ้ย
อะไร
เมื่อกี้จ้างเขาจ้างมึงมาเท่าไหร่
10,000
คนละครึ่ง
เดี๋ยวออกค่าคลอดให้ เฮ้ย
อะไร
มึงนี่หาเรื่องใส่ตัวหาหัวใส่เหา
ทำไมอ่ะ
เข้ามาวันเดียวดันเก่งกว่าเจ้า
เอ้า
เอ้ารู้ก็รู้ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยเขาแพ้ใครเป็น
ฮะ
พระองค์คนเนี้ยเขาแพ้ใครเป็น
อ๋อ
เขาจ้างมึงล้มมวย
จ้างลงไม่จะดีเหรอ
มึงแพ้มึงได้อยู่ต่อมึงชนะมึงหัวขาดมึงเอาเลือกเอา เขาจ้างมึง
จ้างเท่าไหร่อ่ะ
500
ไปจ้างน้อยยังอ่ะ
กำขี้ดีกว่ากำตดกำขี้สดๆกำตดดีกว่า เอาไปเถอะ
เออเอาก็เอา
แพ้ได้เป็นทหารมึงเชื่อกู
500ก็ยังดีวะ
เจ้าครับ
ตกลงไหม
มันไม่ตกลง
ไม่ตกลงเหรอ
มันบอก10,000ไม่ไหวครับช่วงนี้ช็อต
ช็อต
มีปัญหากับไฟ
ไฟอะไร
แนนซ์มาตามถึงบ้านแล้วมันขอสัก20,000
เฮ้ย20,000เนี่ยมันไม่ใช่น้อยนะเมิร์ฟนะ
พระองค์ท่านเงินในห้องมาขังเยอะแยะมาเหอะเสียหน้าก็เสียตังค์เอาไหน
เสียหน้าไม่ได้ตกลงตามนั้น
ได้ โอเค20,000
เฮ้ย เจ้าให้มาเท่าไหร่
ฮะ
เจ้าให้มาเท่าไหร่
20,000
คนละครึ่ง
เอานะเดี๋ยวเติมน้ำมันไปหานครหลวงให้ อีเกี้ยวพักฟื้นอีกนาน
มึงไม่ใช่คนดีมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจ้าเขาบอกช่วงนี้500ก็ไม่มีว่ะ
ทำไมอ่ะ
นะเขาต่อหน่อย
ต่อเท่าไหร่
300
โอ้โหทำไมน้อยจังอ่ะ
เอาไปเถอะ
เอาก็เอา
เจ้าครับ
ว่าไง
มันเรื่องอ่ะ
เรื่องมากอะไรกันนักกันหนา
มันบอกศักดิ์ศรีมันมี
ศักดิ์ศรี
30,000ไปเลย
โอ้ย
เอานะ
30,000ใช่ไหม
เสียตังค์กับเสียหน้าเอาไหน
ได้เสียหน้าไม่ได้ตกลงตามนั้น
มันต้องอย่างนั้น
30,000 เออ
30,000 เอานะ เรื่องกูไม่แพงพายอีผงชูรสกูเก็บเงียบ
ไอสัตว์เมิร์ฟรู้โลกรู้มึงไง ไม่น่าเล่าให้ฟังเลย
เจ้าบอก300ตอนเนี้ย ไม่ได้พกตังค์มาเลย
เอาแล้วไงอ่ะ
เขาบอก100ได้ไหม
100เหรอ
เอาไปเถอะขาแป๊บซี่
เออเอา
โอเค เรานะล้มมวยนะโอเค
100
มาทำไม
อะไรของมึง เมื่อกี้ให้เท่าไหร่30,000
100
ให้อังสุมาเท่าไหร่
100
อ่ะแล้วที่เหลือ 29,900 อ่ะ
ผมก็ต้องไปใช้ของผมเอง
ใช่อะไรของมึง
ในหน้า
ไหนหน้าอะไรมันเยอะไป
อย่างงู้นอย่างนี้เลยเอามาก่อน
ไม่ อะไรล่ะค่าอะไรของมึงเนี่ย
1,000
1,000ค่าอะไร
มัดจำมาโอ้ไงละพงมัดจำก่อน1,000
โอ้ นะ 1,000
เอามา
โอ้โหรางวัลก็ไม่ได้เจ๊ออกมาเจ๊จ๊อบก็หายไปแล้ว1,000เหรอ
เอามาสิมัดจำมันก็ต้องมีมัดจำอ่ะมา 1,000
ไม่มีตังค์เลยวะ ไม่มีเอางี้พี่เมิร์ฟมีตังค์บ้างไหมยืม1,000
ยืมใครยืมผม
1,000
1,000ผมมีไม่ถึง
มีเท่าไหร่
มี200
อ่ะเอามายืมก่อน200แล้วติดผมอีก800แล้วรีบใช้ซะนะ
เฮ้ยมึงเดี๋ยวดิ
อะไร
อันนี้ตังผมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไง
เอาค่ามัดจำมา
อ่ะมาจำพันเท่าไหร่1,000
1,000
ผมไม่มีตังค์1,000ผมยืมพี่1,000พี่มีไหม
ยืมใคร
พี่อ่ะ1,000อ่ะ
ยืมผม
มีไหม
1,000ผมมีไม่ถึง
มีเท่าไหร่
มีแค่200
อ่ะเอามายืมก่อน ติดผมอีก800นะ เฮ้ยเอามาใช้ซะล่ะ
เหรอ เดี๋ยวเอายืมแป๊บ ติด800นะ
800
อะไรวะ แล้วเมื่อกี้เนี่ยเอามาอีก200ก็เป็น 1,000โอเคไอ้บอล
ใช่
อะไรก็มึงเรื่องอะไรเขาลิเกก็ไม่เข้าเรื่อง
ยี่กูเครียด
เครียดอะไรกัน
ยืมตังค์1,000ใช้ไอ้ท็อปเลย
เอ้า มึงยืมอะไร
กูยืม 1,000
กูไม่มีตังค์เลยตอนนี้แล้วมึงมีอะไรอ่ะ
กูมีอยู่ 200
ยืม1,000 งั้นมึงกูยืมมึงก่อน200แล้วมึงติดกู800นะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว200นี่คือของใครของกู
อ่ะก็ของอ่ะมึงมีตังค์เท่าไหร่
กูจะยืมมึงให้ไอ้ท็อป
เท่าไหร่
1,000กูติดมัน
ตอนนี้กูไม่มีเลยมึงมีเท่าไหร่อ่ะ
มึงจะยืมกู
กูยืมมึงก่อนมึงมีเท่าไหร่
มึงยืมกูเท่าไหร่อ่ะกูมีไม่ถึง
1,000มีเท่าไหร่
200
งั้นมึงเอามา200แล้วติดกูอีก800
โอเค เฮียเล่นลิเกแป๊บเดียวนี่เป็นพันเลย ไม่คุ้มวันนี้มาไม่คุ้มขออย่างเดียวล้มได้แต่ห้ามตบหน้า
เว้ย ไม่ตบหน้า
โอเค
การประลองขั้นสุดท้ายเริ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้ง
ล้มมวย ล้มมวยนะ อังสุมาล้มมวยนะ ล้มอังสุมาล้ม
เฮ้ย
เยี่ยมเป็นไปตามแผน
พลาดแล้วเหรอโถ่
เอาสิ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไร
ถ้ากูตบ ตบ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 วาง ทำอะไรเนี่ย
สัญญาล้มและห้ามตบ
เข้าไม่ได้เข้าไปตบข้าจะเข้าไปประคอง
เหรอผมฉันก็ปัดยุงให้เฉย
เก็บเกลือของมึงให้ดี
ๆรู้แล้ว
องค์บาสรองนั่นคือผู้ชนะ การประลองครั้งนี้ครับ
ลงเก่งจังเลย
ข้าชอบในฝีไม้ลายมือของเจ้าทุกๆคนทหาร ทำให้ข้านั้นอารมณ์ดี เปิดโอกาสให้ทุกๆคนจะถามสิ่งใดก็ได้ คนละหนึ่งข้อเท่านั้น ใครๆจะถามสิ่งใดบ้าง
ขอถามพระเจ้าค่ะ
จะถามอะไร
น้ำพริกใส่ถุง
น้ำพริก ใครจะใส่ถุงแล้วบ้ามันหมดไปแล้วน้ำพริกเจ๊จ๊อบใช่ไหม
เออ
ไม่มีใครใส่ถุง
ไม่มีทำไมหมดไวจังวะ
เจ้าละมินทา
ก็บอกไม่มีคำถามพระเจ้าค่ะ
สิ่งใดกัน
ไม่มีพระเจ้าค่ะ
ไม่มี ข้าได้ยินว่ามี และเจ้าอะไรไอ้เมิร์ฟ
ครับ
มีไหม
มีครับ
มีอ่ะจะถามอะไร
พ่อแม่กำลังจะจมน้ำตายช่วยได้คนเดียวพระองค์ท่านช่วยใคร
สมมุติว่าพ่อแม่ข้า
กำลังจะจมน้ำตาย
กำลังจะจมน้ำตาย
ช่วยได้คนเดียวพระองค์ช่วยใคร
นั่นช่วยพ่อ
อ้าวแม่งตาย
เฮ้ย นั่นกูช่วยแม่
นั่นพ่อของตาย
เฮ้ยนี่มึงด่ากูเหรอ
เปล่าครับตอบมันคือคำตอบคือคำถามครับ
แล้วมึงเคยชั่งน้ำหนักแม่บ้างไหม
ชั่งแล้วครับ78
ดีมาก
ไอ้โลนี้ไว้ใจใครไม่ได้จริงๆเลย
มึงจำไว้ในเวิร์ดนะ มึงจำไว้ เจ้าละอังสุมา
พระเจ้าค่ะ
เจ้ามีสิ่งใดจะถาม
ก็ผมฉันสงสัย ทำไมกันเล่ากษัตริย์ผู้มากด้วยแสนยานุภาพเช่นพระองค์ ใบหน้าใบตาถึงมีแต่ความเศร้าใจ บางทีก็อารมณ์ดีบางทีก็อารมณ์ร้ายก็หม่อมฉันอยากจะรู้ ทำไม บาดแผลบนใบหน้าพระองค์ถึงได้เกิดเช่นนี้พระเจ้าค่ะ
ไอ้อังสุมาไอ้บัดซบ
อังสุมา จึงตบไปที่ใบหน้าของอังสุมา
เฮ้ย
ขออภัยพระเจ้าค่ะ
คำถามนี้ถ้ามันหลุดออกจากปากทหารเก่าจะบั่นคอมันเสีย กูจะถือว่ามึงเป็นทหารใหม่ไอ้มินทา
พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
คราวหน้าคราวหลังมึงอบรมสั่งสอนน้องมึงให้มากไปกว่านี้
ขอเดชะพระอาญาเป็นสำคัญ พระองค์ท่านเปิดโอกาสให้อังสุมาตั้งคำถามได้หนึ่งข้อแม้กระทั่งก็กระหม่อมเองมินทราก็ยังอยากรู้
ทุกคนอยากรู้ความในใจของฝ่าพระบาทบาสรอง
เอาละ ในเมื่อทหารทุกๆคน อยากจะรู้ความเป็นมาของบาดแผลนี้ข้าจะเล่าให้ฟัง10 ปีเห็นทีจะได้ ศึกครานั้นพยุพยีทัพมาเรือนแสน มีสมเด็จพระราชบิดามหาราชา พร้อมด้วยมารดามหาราณี ออกไปตัดศึก ในขณะนั้นข้ายังเป็นเด็กอยู่ เข้าไปช่วยเหลือในระหว่างที่พ่อแม่ของข้ากำลังจะพลาดท่าเสียที ถูกมันควักตา พร้อมกับตัดแขน ยังทรมานยังสาสมใจมัน ข้าเข้าไปช่วยเหลือแรงเด็กหรือจะสู้แรงผู้ใหญ่ได้ ข้าช่วยไม่ได้ แต่มันไม่เอาชีวิตของข้า ก่อนที่มันจะย้อนรอยถอยหลังกลับสู่แผ่นดินของมัน มันได้ฝากรอยแผลแค้นบนใบหน้าของข้า นั่นก็คือแผลที่พวกเจ้าเห็นอยู่ในขณะนี้ ซึ่งกูอยากจะรู้สิ่งนะให้มินทา
พระเจ้าค่ะ
ถ้าเรื่องนี้มันเกิดกับครอบครัวของมึงมึงแค้นไหมวะ
แค้นพระเจ้าค่ะ
ไอ้วอล่ะแค้นพระเจ้าค่ะหลังสุมา
แค้นพระเจ้าค่ะ
ไอ้มาร์ค
ไม่แค้นไม่ใช่ครอบครัวกู
เฮ้ย
ครอบครัวพระองค์แค้นก็แค้น
แค้น
พี่แค้นปะล่ะมึงแค้น
เขาข้าเจ้าแค้นและอยากแก้แค้นไหม
อยากพระเจ้าค่ะ
ไอ้วอล่ะ
อยากพระเจ้าค่ะ
เจ้าหลังสุมา
อยากพระเจ้าค่ะ
ไอ้มาร์ค
ไม่อยากขี้เกียจไป พี่ไปไหม
ไปดิ
ไปก็ไปสิ
มึงนี่มันวอนหัวขาด ถ้าเจ้าอยากจะแก้แค้น
สะกิด
เพราะฉะนั้นก็ดี กูจะจุดชนวนสงครามอีกครั้งหนึ่ง จงจำไว้ให้มัน ศึกครั้งนี้ข้าจะให้พวกเจ้าทั้งสองเป็นนายทัพ ใครตัดหัวพยุคยีกลับมา จะขอสิ่งใดก็ได้กูให้หนึ่งข้อเท่านั้น แต่ถ้าใครแพ้กลับมามันตาย
ที่เก้า
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
คำสั่งย่อมเป็นคำสั่ง ห้ามหาทุกคนแพ้ทัพกลับมา
เล่งยกทัพเหยียบถิ่นบอกไม่ทาจงแม่ทัพนา ครั้งนี้ อังสุมาทัพหลัง อย่าลังลอลี อังพระทรงสี พระสาร ทัพอย่าหยุดชะงักเฮ้ยอย่าหักอย่างอ กูจะนอนรอผลงาน
เมื่อสั่งเสร็จเสด็จ
อ้าว
พี่
เข้าสู่ห้องบรรทม
ผมไม่ไปด้วยเหรอ
เข้านอนไปแล้วมั้ง
กล้าวน้อมคำนับ เป็นทัพหน้า กองทัพ มินทราเคลื่อนทัพ แสงยายิ่งใหญ่ หมายขยับ เราขอตอบรับไม่รั้น
หยิบดาบขึ้นควงจะทวงแค้นจะบุก สู่แดน แผ่นดิน
ไปยกกองทัพเพื่อน
หากแม้นมันซา จะฆ่าให้สิ้น หากมันดูหมิ่นดังมัน อย่ามัวรีรอร่ำไร รีบยกทัพใหญ่ ทะยาน
อังสุมาทัพสองครับ
ไปกองทัพ
เข้าสู่พื้นดิน